สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพามากินข้าวมันไก่นะคะ นี่จะเป็นตลาดเทศบาล1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ ไก่น้อยนะคะอันนี้เจ้าที่อร่อยที่สุดในตลาดเทศบาลนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ข้าวมันไก่ไก่น้อย ราคาไม่แพงค่ะ 40-50 บาท
จะหนีออกจากนี้แล้วก็แล้ว
นี่ก็จะเป็นหม้อน้ำซุปนะคะ
แต่มึงน่าหายแล้วจ้างกับบ่นี้บ่
ข้าวมันไก่จานหนึ่งเอาสันในนะคะไม่เอาหนัง นี่ก็จะเป็น พ่อค้ามืออาชีพนะคะ ทำมานานหรือยังคะกี่ปีแล้วคะ
โอ้ยมา30
30 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่เรารู้จักกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> เจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครได้ชิมแล้วจะติดใจ คุณโต้งลงมือเองนะคะ ไม่เอาเลือดค่ะไม่เอาเลือด ไม่เลือด โอเคนี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานกันค่ะ ทีนี้เราจะมาทานข้าวกันนะคะข้าวมันไก่ของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ข้าวมันไก่ครับ
เป็นน้ำซุป ให้ดูกันนะคะ ร้อนๆ
กินน้ำเย็นน้ำก็ขอมากิน เอาของ ออกจากของลูก
ก่อนอื่นเราจะกินข้าวเราก็จะ ชิมก่อนนะคะ เตรียมน้ำไว้ก่อน เราต้องซดน้ำซุปก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้กันนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะมีขิงนะคะ เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ หมดละ ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะ อาหารจานเดียวอิ่ม ข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเยอะ 40 บาทอิ่มเลยค่ะเช้านี้ แล้วเราจะไปต่อด้วยขนมหวานนะคะ บ๊ายบาย